วันนี้ยายเดือนจะพามาตำน้ำพริกปลาดุกนะคะทุกคน ปลาดุกของเฮาก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ สุกแล้วจ้า ใส่น้ำปลาร้าหอมๆ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาคั่วพริกจ้า คั่วพริกเนาะจ้า พริกหอมกระเทียมจ้า คั่วไฟอ่อนๆ เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะไหม้ก่อนสุกจ้า คั่วไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วเฮาก็มาตักปลาดุกไว้เนาะจ้า ใส่จานไว้ให้เย็นเนาะจ้า เดี๋ยวสิได้แกะง่ายๆ เนาะจ้า เวลาเฮาสิไปตำน้ำพริกเนาะ ตักใส่จานไว้ ให้เพิ่นเย็นก่อนจ้า ให้ปลาเย็นแล้วเฮาค่อยมาตำน้ำพริกเนาะจ้า นี่จ้า ปลาดุกก็โตใหญ่ๆ จ้า หลานชายซื้อมาจากตลาดเนาะจ้า ปลาดุก ปลาดุกอุยจ้าเนาะ โตใหญ่ๆ กำลังฮ้อนๆ ตักออกมาใส่จานไว้จ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาคั่วพริกต่อเนาะจ้า คั่วพริกไปเรื่อยๆ จ้า นี่ก็นึ่งข้าวจ้า นึ่งข้าวไว้กินกับป่นนี่ล่ะจ้า คั่วพริกเสร็จแล้วเฮาก็มาเทใส่ครกไว้จ้า เทใส่ครกไว้ เพื่อสิรอตำเนาะจ้า รอตำน้ำพริกจ้า เกือบไหม้จ้า ยายเดือนก็สิมาต้มผักเนาะจ้า ต้มผักกะหล่ำหรือลวกผักนั่นแหละจ้า ภาษาอีสานเนาะ เอาลงเลยจ้า ใส่ก้นหม้อนึ่งเลย ใส่ข้าวแล้ว เฮาก็เอาลงต่อเลย ลวกผักต่อจ้า ใส่ข้าวใส่กล่องแล้ว ข้าวเหนียวใหม่ๆ ฮ้อนๆ เฮาก็มาป่นปลาจ้า มาป่นปลาค่ะ ป่นปลาดุกหรือตำน้ำพริกนี่แหละจ้า เนาะ เผ็ดอยู่เด้อจ้าเด้อ เผ็ดอยู่ ยายเดือนก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้ดอก แต่ก็เฮ็ดให้ลูกกินก็ต้องมีเผ็ดบ้างเนาะ ยายเดือนก็จ้ำนิดๆ หน่อยๆ จ้าเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาใส่น้ำปลาร้าที่ต้มสุกไว้เนาะจ้าเนาะ เทิงหนังปลาดุกนั่นล่ะจ้า เทลงไปนำกันโลด น้ำปลาร้าก็หอมหอมจ้า น้ำปลาร้านี่ พี่ข้างบ้านเพิ่นให้มาจ้า จากเพชรบูรณ์เนาะ หอมหอมจ้า ใส่หอม ใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า มีผักสะเดาลวกจ้า ตากแห้งจ้า ก็เลยเป็นสีสันแบบนี้ แล้วก็มีกะหล่ำนะคะ กะหล่ำปลีต้มจ้า กินกับป่นจ้า กินกับป่น กินนำกันเด้อจ้า น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ก็มีไก่ย่างนำเนาะจ้าเนาะ ไก่ย่างให้หลาน ไก่ย่างจ้า แซ่บๆ จ้า กับน้ำพริกจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ ไก่ย่างให้หลานจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ที่